สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และแฟนเพจทางช่อง YouTube ทุกท่านนะคะ พบกันกับการรีวิวสินค้าเข้าใหม่ของทางร้านนะคะ วันนี้นะคะมานำเสนอนะคะเป็นแทรกเตอร์จากค่ายคูโบต้ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะคูโบต้า L5018 SP ค่ะ คันนี้นะคะก็เพิ่งจะได้มาเป็นมือ2นะคะสำหรับรุ่น SP นะคะ ท่านใดที่ตามหานะคะตัวนี้นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ซื้อไปก็ไม่แพ้รถใหม่ในศูนย์เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะสวยเดิมนะคะ สภาพนางฟ้านะคะตัวนี้นะคะ ก็ นำเข้ามารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดิมๆสวยๆ 50 แรงม้านะคะ ตอบโจทย์งานไร่งานนางานสวนได้หมดเลยนะคะ และเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็มีอุปกรณ์ต่อพ่วงคู่ตัวนะคะ ติดกับตัวรถมานะคะ เป็นชุดใบมีดดันดินแบบคานล่างนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะไม่รีวิวอะไรมากนะคะ เพราะว่าสภาพ นางฟ้านะคะ สวยมากอยู่แล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนคนไหนที่สนใจนะคะ ลองเข้ามาชมสินค้าตัวจริงที่หน้าร้านกันได้เลยค่ะ มาลอง ชมมาลองทดสอบขับสินค้ากันได้นะคะ ในส่วนของสีสันเครื่องยนต์นะคะ ตัวบอดี้นะคะ สีสันเดิมทุกจุดนะคะ จากโรงงานไม่มีรอยรื้อเช็คแกะถอดใดๆนะคะ สวยมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครได้ไปก็รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ คันนี้จดทะเบียนนะคะ ปี 63 นะคะ ทำงานมาแล้วนะคะ 100 ชั่วโมงการทำงานนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ รองรับน้ำมันดีเซล B20 ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนคนไหนที่สนใจนะคะ ลองเข้ามาชมก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะ เพิ่งจะได้มาเป็นคันแรกของร้านนะคะสำหรับรุ่น SP รุ่น Special ตัวนี้นะคะ สีสันเดิม ยางเดิม ระบบสมบูรณ์ทุกระบบพร้อมใช้นะคะ ยางคู่ตัวนะคะ โอตานินะคะ คู่ตัวทั้ง 4 เส้นเลย ไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ไม่มีการรื้อเช็คนะคะ คันนี้สภาพสวยใหม่มากๆนะคะ ตัวอุปกรณ์หลังนะคะ ก็ให้คุณลูกค้าเลือกได้อีก 1 ชิ้นนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถไล่นะคะ อุปกรณ์หลังก็จะติดเป็นผันมาให้นะคะ ในส่วนของชุด PTO ยังไม่เคยใช้งานนะคะ สวยๆใหม่ๆแบบนี้นะคะ ทางร้านก็เปิดราคาให้คุณลูกค้านะคะ ไว้อยู่ที่ 615,000 บาทนะคะ ยังต่อรองได้นะคะ มีอุปกรณ์ให้ 2 ชิ้นนะคะ ในส่วนของราคานี้นะคะ เป็นราคาเงินสดนะคะ สามารถต่อรองได้ แต่ท่านใดที่สนใจระบบเงินผ่อนนะคะ ทางร้านก็ร่วมกับบริษัทเฮงลิสซิ่งนะคะ จะมีส่งแบบรายเดือนเท่านั้นนะคะ ในส่วนของยอดจัดและการส่งนะคะ คุณลูกค้าสามารถสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ คร่าวๆตัวนี้ก็น่าจะจัดได้ประมาณ400,000 ถึง 500,000 นะคะ ก็จะส่งประมาณเดือนละ 10,000 กว่าๆนะคะ เดี๋ยวจะทดสอบระบบเครื่องยนต์ให้ได้รับชมกันค่ะ ค่ะท่านใดที่สนใจนะคะ ต้องการที่จะรับ คูโบต้า L5018 คันนี้นะคะ เอาไปใช้งานนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามากับทางร้านได้นะคะ เบอร์โทร 087-522-3883 095-339-9988 สำหรับคันนี้จอดอยู่ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขา 2 นะคะ พิกัดร้านอยู่เยื้องกับบริษัทลงสี CP บ้านท่าค้อตำบลหนองบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ท่านที่รับชมเรานะคะ ผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ